โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้จะสอนวิธีการ ปั๊มตัวบันทึกของ TikTok นะครับหรือว่าตัว save ของ TikTok นะอันนี้นะนี่นะ สำหรับใครที่ต้องการปั๊มตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของ LIKE-KM ไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับก็ ขั้นตอนแรกก็ให้มาที่ Google นะครับแล้วก็ save คำว่า LIKE-KM ได้เลยนะนี่นะหรือว่าจะค้นหาตามก็ได้นะครับอ่ากดเข้าลิงก์ด้านบนสุดนะครับนี่นะ หลังจากเรามาหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะให้กดสมัครสมาชิกได้เลยครับตัวนี้แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งนะครับชื่อผู้ใช้ อีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับอย่าลืมติ๊กในช่องเสียตรงนี้เพื่อสมัครสมาชิกด้วยนะอ่าหลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับใส่ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นะแล้วก็ ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับอ่า นี่นะหลังจากเรามาหน้านี้แล้วนะครับให้เราไปดูคำว่าหมวดหมู่ตัวนี้นะครับแล้วก็คลิกเข้าไปนะแล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการใช้บริการได้เลยนะครับ Facebook ไอ จี TikTok YouTube นะครับสามารถเลือกใช้ได้นะพวกนี้อ่าผมจะเลือกเป็น TikTok บริการแนะนำของ LIKE-KM นะครับตัวนี้ แล้วก็เลือกบริการอีกรอบนะครับจะเป็นตัวบันทึก save นี่นะครับอ่าตัวนี้ก็เข้าไปเลยนะ ก็คำอธิบายให้ทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับตรงนี้ อ่าวิธีการเอาลิงก์ก็ให้มันหน้าที่คลิปวิดีโอได้ได้เลยนะครับอ่า เดี๋ยวผมให้ดูนะนี่นะเข้ามาหน้าที่ TikTok ของตัวเองนะครับแล้วก็เลือกคลิปวิดีโอรอบหนึ่งนะ อ่านี่นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์น้ำบนมาได้เลยนะครับคัดลอกเสร็จมาวางในส่วนของลิงก์นะ นี่นะเรียบร้อยแล้วก็เลือกปริมาณที่เราต้องการปั๊มได้เลยนะครับผมจะ test ซับ หนึ่งร้อยนะครับขั้นต่ำคือหนึ่งร้อยนะสูงสุดคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับอ่าหนึ่งร้อยตัวบันทึกก็ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ บาทเท่านั้นนะครับถูกมากนะกด สั่งซื้อเลยนะครับ อ่าระบบเวลาคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับรหัสสองเก้าหกหกนะครับให้จำรหัสตรงนี้ไว้ด้วยนะแล้วก็ไปที่เว็บการสั่งซื้อนะครับแล้วก็เช็ครหัสสองเก้าหกหกนี่นะครับสถานะ เราดำเนินการอยู่นะครับเดี๋ยวมันจะทยอยขึ้นเองนะตัวนี้อ่าสำหรับใครที่ยังไม่มีเครดิตนะครับให้คลิกไปที่เติมเงินก่อนนะครับตัวนี้แล้วก็ เลือกช่องทางที่เราต้องการเติมเงินนะครับมีสามช่องทางให้เลือกนะสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet แล้วก็ซองเปล่านะครับ ใครสะดวกช่องทางไหน ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของเว็บไซต์สามารถเช็ค rate ราคาขั้นต่ำสูงสุดได้ที่นี่เลยนะครับจะมีบอกทุกบริการนะนี่นะ อันนี้ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับสามารถติดต่อแอดมินผ่านทั้งตัวได้เลยครับสามารถแจ้งเติมเงินไม่เข้ายอดไม่ขึ้นก็สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยอดไม่ขึ้นนะครับให้ใส่เลขการสั่งซื้อไปด้วยนะครับจะมีบอกอยู่นะตัวนี้สองเก้าหกนี่นะครับ อ่าอันนี้ก็มีศูนย์เดี๋ยวรีให้ดูสักรอบนะครับ อ่าเดี๋ยวไม่ขึ้นเดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่มันขึ้นเลยนะ โอเคผมก็ตอนนี้ยอด มันตัวบันทึกก็ขึ้นเรียบร้อยนะครับที่เราปั๊มไปเมื่อสักครู่นะครับหนึ่งร้อยตัวบันทึกตัวหรือว่าตัว save นะ อ่าเดี๋ยวรีดูสักรอบนะครับ นี่นะครับหนึ่งร้อยแล้วนะอ่าสำหรับใครที่ต้องการปั๊ม ตัวบันทึกของ TikTok นะครับหรือตัว save คลิปวิดีโอของ TikTok นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บไซต์ของ LIKE-KM ไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับวันนี้ก็ขอตัวก่อนสวัสดีครับ